สวัสดีครับ วันนี้ก็ สักหน่อยนะครับ วันนี้สักหน่อยนะครับ ไลฟ์สดก่อนนอนนะครับ ไหว้พระสวดมนต์นะครับ นี่ครับห้องพระนะครับ จุดเทียนแล้วนะครับ จุดเทียนจุดธูป ธูปไม่จุดนะครับ เพราะว่าห้องแอร์ เดี๋ยวจะ กลิ่นจะเยอะนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็มาสวดมนต์ไหว้พระ ส่งพลังบุญให้กับแฟนเพจคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ ก็นานแล้วครับไม่ได้ไลฟ์ก็เลยอยากจะไลฟ์ให้ดูสักหน่อยนะว่าผมสวดมนต์ยังไงนะครับ ก็ไม่ได้สวดทุกวันนะครับ แต่ว่าจะสวดส่วนใหญ่จะเน้นวันพระนะครับ ถ้าไม่ได้สวดพระก็วันถัดไปนะครับ ก็เป็นกิจวัตรของผมเองนี่แหละ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนะครับ แล้วก็ผู้ได้เห็นการสวดมนต์นะครับ ทุกคนก็จะได้รับผลบุญร่วมกันนะครับ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ลูกขอน้อมกราบคุณพระพุทธเจ้า ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ ลูกขอน้อมกราบคุณพระธรรมเจ้า สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ ลูกขอน้อมกราบคุณพระสงฆ์เจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุ สาธุนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
ลูกขอน้อมกราบคุณพระพุทธเจ้า
Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.
ลูกขอน้อมกราบ
คุณพระธรรมเจ้า Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ลูกขอน้อมกราบคุณพระสงฆ์เจ้า Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mettā guṇaṃ arahaṃ mettā, mettā guṇaṃ arahaṃ mettā, เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ ลูกขอน้อมกราบไหว้บูชา คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณพระปัจเจกพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ประถมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระสาวก พระโสดาบัน พระสิทธาคามี พระโมคคัลลานะ พระอานนท์ พระโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันตเจ้า พระเกจิอาจารย์เจ้าทุกท่านทุกพระองค์ ทั่วแคว้นสยามสงสารแดนโลกธาตุ และน้อมไปถึงพระสยามเทวาธิราช วีรบุรุษ วีรสตรี พระมหากษัตริย์ พระราชินี พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระเพลิง พระพราย พระแม่โพสพ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ปู่สังกษา ย่าสังกะสี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าภูมิลำเนา เจ้าที่เทวดา รุกขเทวา รุกขเทวี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าภูมิลำเนา เจ้าที่เทวดาทุกท่านทุกพระองค์ เทวดาอารักษ์กายสังขาร เทวดาอารักษ์เคหสถาน เทวดาอารักษ์ยานพาหนะทุกท่านทุกพระองค์ และน้อมไปถึงผู้มีพระคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายพ่อเก่าแม่เก่า ทุกท่านทุกพระองค์ ลูกขอน้อมกราบไหว้วันทาด้วยหัวใจที่เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhussa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya.
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิสาธุสาธุสาธุ มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนทุกท่านทุกผู้ทุกนามนะครับ เข้ามาดูไลฟ์สดในตอนนี้เวลานี้นะครับก็ ผม เฮียเฟิร์สนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานี คนเก่าคนเดิมนะครับเราไม่ได้ไลฟ์สดสักทีเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่ไลฟ์สดในการทำบ้านเนาะวันนี้ก็ มาแบบ ให้ทุกคนได้ดูหน่อยว่า ผมก็สวดมนต์ไหว้พระประมาณนี้แหละครับผมก็จะเรียนอักขระเลขยันต์นะครับ ก็เรียนจาก Facebook YouTube นะครับจากอาจารย์ หลายๆท่านนะครับ ก็เนี่ย กำลังหัดเรียนนะครับ เป็นหลายตัว มองเห็นไหม ก็จะเอาไว้ไปเขียน ยันเขียน สิ่งที่เป็นมงคลนะครับให้กับลูกค้า บอกอีสานดีกว่าเนาะ เขียนสิ่งที่เป็นมงคลให้กับลูกค้า อยู่ในอัน เพจเท่านี้แหละครับลูกค้าที่ ผมรับสร้างบ้านนี่แหละ ผมว่าจะเขียนไอ้ยันเกี่ยวกับนามพทะ นะโมพุทธายะแบบนี้ครับเนี่ย กำลังเรียนเลย นี่นั่งเขียน มาหลายหน้าแล้ว เอาให้จำได้ครับเขียนทีละตัวเขียนทีละตัวครับ อันนี้เป็นตัวหน้าครับ จากพระกุกุสันโธครับ อาโปเกิดเป็นธาตุน้ำเนาะ เนี่ยค่อยๆเรียนรู้ไป ใส่กระดาษที่นี่นะครับประหยัดดี พอดีไปที่ไหนบ่ได้ใส่ละจะเลยเอามาเขียน เป็นความรู้นะครับประดับความรู้ให้ของไป ก็ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศของพระ นี่ครับมันเบิ่งจากกระจกเงาสะท้อน ก็สิประมาณนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่ครับ องค์แรกที่ยืนอยู่นี่ก็คือหลวงพ่อพัดปุญญากาโม องค์นี้คือหลวงปู่ดูนะครับวัดสแก อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับที่รู้จักกันดีนะครับ อันนี้ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ อันนี้ เสด็จพ่อยมราชนะครับ ผู้บันดาลสุขบันดาลทรัพย์นะครับ นอกนั้นก็เป็นพระพุทธรูป หลายๆปางนะครับปางเสวยสุขเอ่ยปางประทานพร พระศิวลี เนี่ยของพระผมประมาณนี้ มีพญานาคด้วยนะครับ อันนี้ผ้ายันนะครับผ้ายันอาจารย์ นะ นี่ครับ ผม เรียนรู้อักขระเลขยันต์ ก็ ผมว่าจะไลฟ์สดเพียงเท่านี้เด้อกะสิ นั่งเรียนหนังสือต่อไปครับ เรียนหนังสือ ตัวหน้านี่ได้แล้วล่ะตัวหน้านี่ พ่อเข้าใจแล้ว คือตัวนะผม จะเป็นพระกุกุสันโธเนาะ เป็นอาโปเนาะเป็นธาตุน้ำตอนนี้ อาโปธาตุน้ำมีกำลังที่12ก็ ต่อไปก็จะเป็น โม แล้วก็พุทธแล้วก็ทาแล้วก็ยะนะครับผมจะเรียนประมาณ สิเรียนประมาณ อักษรละประมาณ3 มื้อครับนี่ผมจะเรียน นี่ผมเรียนมาแล้ว3 มื้อมื้อนี้มื้อสี่ก็เรียนย้ำจักหน่อยแล้วก็สิไป โม่นะโม่ไปนะแล้วก็ไปโม่บัดนี้โม่แล้วก็พุทธ ต่อด้วยพุทธายะ สิ ก็สิเอาไปในโรงใน ไม้มงคลให้ลูกค้านะจะเป็นไม้มงคลที่ผมเป็นไม้ไผ่สีสุกไม้ส้มบาดาลไม้ส้มเนี่ยครับไม้ที่เป็นมงคล ผมจะเอาไปเจิมให้ลูกค้า เป็นนะโมพุทธายะ แล้วก็สิมี พุทธังสรณังคัจฉามิไปงานครับไปลง เพื่อคุ้มครองบ้านคุ้มครองเรือนให้ลูกค้าเนาะให้ เพิ่นได้อยู่เย็นเป็นสุข <coughs> ให้บ้านหลังนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ เรียนรู้เอาครับเรียนรู้เอาจาก ประสบการณ์จากที่เห็นนี่แหละครับว่า ไปบ้านใดบ้านใดทางโรงพยาบาลจะมีพระอาจารย์เรา ก็บอกมาอยู่ครับว่า เฮ็ดแบบนี้ก็ดีเด้อแต่ผมยังบ่รู้อักขระเลขยันต์ พอบ่รู้ผมก็เลย อยากสิเรียนรู้ครับจักหน่อยให้ ประดับความรู้ประดับบารมี ก็ สวัสดีนะครับสี่ ผู้ชมนะครับสี่ท่าน ก็ ที่ผมทำก็ หวังว่าจะเป็นสิ่งดีครับเป็นสิ่งดีให้กับเจ้าของบ้านให้กับผู้อยู่อาศัย หลายๆอย่างเนาะให้ เพิ่นได้มีความสุขความเจริญในบ้านเพิ่น เฮาสิได้มีความสุขความเจริญ สร้างสมบุญบารมีเจ้าของไปนำ มื้อนี้ก็เพิ่งยกเสามา บ้าน ปาลาบเนาะ กับไอ้ พี่บ้านกุศะครับ มื้ออื่นก็สิไปบ้านแม่ยกบ้านแม่ยกอยู่ สว่างแดนดิน สว่างแดนดินแต่ว่าเพิ่นมีพอจำแล้วมีพอพามแล้วผมก็เลยว่าสิเตรียมของผมไปเพื่อขาดเพื่อเหลือ ก็สิได้ เอาไปเสริมเพิ่นนำครับไปเสริมเพิ่นให้เพิ่น อยู่เย็นเป็นสุข เฮ็ดไปบ่หวังหยังนะครับหวังแต่มีความสุขให้เจ้าของบ้านอย่างเดียว ก็ เว้าอีสานเนาะผมยังสิเว้าคล่องเว้า ธรรมชาติครับ ไปกับกอบว่าซั่นโอ้ยพาแต่ผมเว้าไทย ผมก็บ่ค่อยช่ำชองปานใดเนาะ มื้อนี้ก็ทักทาย แฟนเพจทักทายทุกคน ทักทายพี่ๆน้องๆ พ่อๆแม่ๆทุกคนเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อเอาผมสิกลับภาพไปเบิ่ง เดี๋ยวขอให้ คุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า เมตตาทุกคนทุกท่านที่อยู่ในเพจคนสร้างบ้านอุดรธานี ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัย มั่งคั่งร่ำรวยโชคช่วยโชคดี นับจากบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดขอจงบังเกิดด้วยนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ ไปแล้วครับ นั่งเรียนหนังสือกันเด้อ